เอาไว้ อร่อยครับ เยี่ยม นะฮะ สากนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ผมเห็นป้ายชาเย็นชาดำนะฮะ ขออนุญาต กาแฟโบราณ กาแฟเย็นแก้วหนึ่งนะฮะ ดูสากแล้วครับท่านผู้ชมครับ <laughs> มาทีไรต้องขอดูสากเขา ของแท้ครับ ของอร่อยอยู่นี่นะฮะ เส้นทางครับวังโป่งชนแดนนะครับ กิโลเมตรที่เท่าไหร่ฮะ 9
9
ฮะ
กิโลเมตรที่ 9
กิโลเมตรที่ 9 นะครับ
ไปไหนคะเนี่ย
กลับกรุงเทพแล้วครับ อ้าว ได้ดูกระตีน้ำแข็งแล้ว นี่นะครับ ดูนี่ไงสากนี่นะฮะ เป็นไงล่ะ <laughs> ดูสากเป็น original เลยนะครับ ใช้ได้ยันตายเลย <laughs> รุ่นนะ จากรุ่นสู่รุ่นเลย นี่ครับ ดูนะฮะ